โอ้ยมันเป็นน่ะเลิศแท้โทรหาก็ไม่รับจักเธอได้เดี๋ยวนี้ บอยเอ้ยบอยแม่นนัดกันก็บ่แก๊กกินเราก็บ่แก๊กอีแล้วบ่เออ ไปหาหมอมาก็ได้หยังนี่โอ้ย ฮึม
เจอ้อย
อ้าวจำปี
มาแต่ทางใดอยู่นี่คำมืดปืดตาละนี่
มาแต่หาหมอในเมืองนี่โทรหาผัวก็ไม่รับเดี๋ยวนี้จักมันน่ะเลิศแท้เดี๋ยวนี้
เข้ามาพี่ก่อน
โอ้ย เมยเมย
เจ
เออ
เจ้าไปใส่มาคำมืดปืดตาแล้ว
ไปหาหมอมาในเมือง
เอาคือได้ยางมาสั่น
โอ้ยโทรหาผัวแล้วเฮ้ยไปรับอยู่คลินิกนะโทรมีติดจักมันไปสิเลยรถได้ขี่รถโดยสารมาลงปะซอยแล้วยางเข้ามานี่ล่ะ
เออผัวเจ้านี่ก็คักเนาะ
โอ้ยค่ำมืดแล้วโทรมีติดตลอดสงสัยไปกับบักแจ็คอีแล้ว
ไอ้แจ็คอีกละ
เออสงสัยละแม่นแนวนั้น
โอ้เจ้าก็เป็นโรคเป็นไข้บ่เคยได้ไปหาหมอ
เป็นแล้วมันปวดน้ำตนน้ำตัวนี่น้ำหลังนี่
เออ
เออหมอละเว้าวะ โอนหืนหลาย
เว้ยก็เป็นความหมออยู่ดอก เบิ่งแน่พุ่น อืดลืดอาดหลาดอยู่
เบงอ้อเบงอ้ออยู่นี่โอ้ยคึดนักเบาหวานความดันท่มแล้วมาโฮมแล้วเดี๋ยวนี้
ว่าอยู่ดอก เออ เจ้
ฮะ
แล้วคุณหมอให้เฮ็ดจังไดล่ะ
หมอเพิ่นก็ว่าเฮือนลด ลดของหวาน ลดขนมกินดิ้น ลดของมันของทอดลดแอลกอฮอล์
เออมันก็ดีแล้วคุณหมอน่ะบอกให้เจ้าลดเจ้าต้องเฮ็ดให้ได้เด้เพื่อสุขภาพที่ดี
แต่มันมีอีกอันหนึ่งเดี๋ยวนี้ข้อขาดบาดตายนะเลยเฮากับลดมีใด
อีหยังเดี๋ยวนี้
ลดมีได้อีหลีหมอว่าเฮิรนลดนม
โอ้ย ภาษาลดนมผู้ใดก็เฮ็ดได้ข่อยก็ยังเฮ็ดได้นี่
แม้นแล้วตัวเอ็ดใดแล้วเฮานี่มันเอ็ดมีได้ข้อขาดบาดตายนะเลยเราเป็นละตายนะเลยเฮากับลดมีได้
มันยากปานนั้นซะบ่เดี๋ยวนี้
ยะละเนาะ มันลดมีได้จำปีพ่อแม่เฮอมาบรรพบุรุษเฮอมากว่าละได้ซ้ำนี้นี่นะนี่
ลดนม
เออ
โอ้ นมโอน
ไปให้ลดได้จังได พ่อแม่เฮอมากกว่าละใหญ่ปานนี้หันลดไปนี่นั่นโหอยู่เฮือนกับป้าเท่านั้นแหละจำปี
ใหญ่อีหลี